สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ จากช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้แม่น้องจะมาแนะนำอาหารมากประโยชน์นะคะ ที่คนสมัยก่อนนิยมกินเล่นเพื่อช่วยเสริมระบบย่อยนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่างข้าวหมากนั่นเองนะคะ ก็เป็นอาหารที่คนสมัยใหม่แทบจะไม่รู้จักกัน ทั้งนี้ข้าวหมากเป็นอาหารที่คนโบราณคิดค้นกระบวนการหมักจนได้เป็นแบคทีเรีย และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ หรือโปรไบโอติกนั่นเอง ที่นมเปรี้ยวในปัจจุบันนิยมนำมาเป็นจุดขายนะคะพาเพื่อนๆมารู้จักกับข้าวหมากนะคะ คือข้าวเหนียวที่ถูกแปรสภาพให้หวาน โดยผ่านขั้นตอนการหมักดองเป็นกรรมวิธีของคนไทยแต่โบราณ อร่อยและได้คุณภาพนะคะ ข้าวหมากโบราณจะมีสองรสนะคะ คือรสหวานอมเปรี้ยว สรรพคุณบำรุงระบบน้ำในร่างกาย เช่นบำรุงน้ำเลือด และบำรุงน้ำเหลือง รสเปรี้ยวอมหวาน สรรพคุณจะถูกเปลี่ยนเป็นขับเลือดเสีย หรือน้ำเหลืองเสียแทน ในส่วนของประโยชน์ของข้าวเหนียวสีดำนะคะ จะมีประโยชน์มากกว่าข้าวเหนียวสีขาวนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การทานข้าวหมากต้องรับประทานอย่างพอควรนะคะ ไม่ไม่มากเกินไปเพราะว่าแบคทีเรียดีจะมากเกินไปนะคะ และอาจจะทำให้ท้องเสียได้ หรืออาจมึนเมาเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูง หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เพราะว่าน้ำตาลในเลือดอาจจะสูง ในส่วนของการกินข้าวหมากนะคะ ในอดีตเชื่อว่าข้าวหมากเนี่ยควรกินในตอนเช้านะคะ เพราะว่าข้าวหมากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการการเจริญเติบโตในเด็กได้ดีขึ้นนะคะ จึงต้องกินตอนเช้าเพื่อเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายอบอุ่น และกระตุ้นให้แบคทีเรียในร่างกายทำงาน โดยเฉพาะในเด็กที่ไม่แข็งแรง เหงื่อออกง่ายอ่อนเพลียตัวสั่นก็มักจะให้กินข้าวหมาก ในส่วนของข้าวหมากที่ว่าห้ามกินกับอะไรนะคะ ก็คือจะห้ามกินกับผลไม้ที่มีรสร้อน เช่นลำไยทุเรียนนะคะ